สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เนชั่นระวังภัยค่ะ
ครับ วันนี้มาสายไปสักนิดนึงนะครับ เนื่องจากว่ามีการถ่ายทอดสดจากขอนแก่นมาเลย
สวยมากนะคะเท่าที่เห็นนี่คือม่านน้ำแบบโอ้โหงดงามตระการตามากเลยค่ะ
นะครับ ครับ ทำให้วันนี้เรามีเวลาเหลืออยู่ประมาณครึ่งหนึ่ง
เพราะฉะนั้นนะคะคุณผู้ชมถ้ามีเรื่องราวมีภัยต่างๆ
นะครับ รีบๆเลย
อยากจะเล่าอยากจะเตือนอยากจะแชร์นะคะโทรเข้ามาได้เลยหมายเลขโทรศัพท์เดี๋ยวทีมงานขึ้นให้หน้าจอตอนนี้มาแล้วนะคะ
ครับ
023383834-6 ค่ะโทรเข้ามาได้ตั้งแต่ตอนนี้จนถึงตี 2 ช่วงเวลาเดิมค่ะ
ครับ ตีสอง ครับมา
ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยกรุงเทพเริ่มอากาศเย็นแล้วนะ
นะเห็นว่าเสียงไม่ค่อยดีแล้วนี่เนี่ย
จะบอกว่าช่วงเช้าที่ฉันตื่นมาเนี่ยปกติเป็นภูมิแพ้อยู่แล้วใช่ไหมคะพออากาศแบบมีการเปลี่ยนแปลงนิดนึงโอ้โหเหมือนเปิดก๊อกเลยอะ
ครับ นะ
ไหลมาเป็นน้ำเลย
มันลงมาเองเลยใช่ไหม
หยดมาเลยนะคะเพราะฉะนั้นช่วงนี้อาจจะป่วยกันบ่อยต้องดูแลสุขภาพด้วยไม่น่าเชื่อว่ากรุงเทพสัมผัสอากาศเย็นได้แล้วนะ
นะ ครับ เย็นแล้วเนาะ
เย็นแล้ว
นะเราเลิกงานอย่างเงี้ยตี 2ออกไปปุ๊บโหอากาศดีเย็นอยากจะนอนไม่อยากจะลุกไปไหนเลย
ดีกว่าออฟฟิศอีก
นะครับ
ทำให้บางคนแบบเช้ามาแทบจะไม่อยากลุกจากที่นอนเลยนะคะโดยเฉพาะคนที่ดูเราอยู่ตอนนี้เนี่ยเชื่อว่าอาจจะลุกมาไม่ทันเช้าไงก็ออกไปสัมผัสบรรยากาศกันตั้งแต่ตอนนี้เลย
ครับ นอนแล้ว นอนแล้วเอ้ยมันเลยตี 1มาแล้วคิดว่ารายการเราวันนี้ไม่มาแล้วหลับดีกว่าอย่างนี้
มาค่ะเรายังมา
ลุกขึ้นมาก่อนนะครับสำหรับท่านที่อยากจะพูดคุยกับเรานะครับลุกขึ้นมาจากผ้าห่มนะหยิบโทรศัพท์
ค่ะ อยู่ในผ้าห่มก็ได้อยู่ในที่นอนก็ได้เปิดทีวีทิ้งไว้
โอเคได้หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วก็โทรมาเลย
ใช่ค่ะ
นะครับ
ก่อนที่จะไปรับสายกันเดี๋ยวเราพาไปดูเรื่องร้องเรียนหน่อยค่ะตอนนี้มีเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจเหมือนกันกับสัตว์เลี้ยงหาย
ครับ อืม
เรื่องนี้คนที่เอามาฝากเอาไว้เนี่ยนะคะบอกว่าเขาไปเจอสุนัขไซบีเรียนค่ะซึ่งหน้าตาดูอิดโรยแล้วก็ดูผอมลงแล้วโดยปกติแล้วเนี่ยสุนัขพันธุ์นี้ตัวต้องใหญ่ๆนะ
อืม ตัวใหญ่สวยนะเป็นอะไรที่สวยมากนะครับ
ใช่ค่ะแต่ว่าตอนนี้ก็ลักษณะดูผอมลงแล้วนะคะแล้วก็หน้าตาเนี่ยเว้าวอนเลยคือสายตาอะไรอาวรณ์มากเหมือนยังเศร้าๆเนี่ยค่ะ
อยากกลับบ้าน
อยากจะตามหาเจ้าของแล้วแล้วก็คนที่เอามาเลี้ยงเนี่ยนะคะที่เก็บมาได้เนี่ยเขาบอกตอนแรกที่ไปเจอกลัวว่ารถจะชนก็เลยเก็บเอามาไว้ก่อนนะคะให้ทานอาหารก็ไม่ทานเอาแต่หอนอย่างเดียวเลยก็เลยมีการไปวิเคราะห์กันว่าเอ๊ะเป็นเพราะว่าโดยธรรมชาติของสัตว์แล้วเนี่ยถ้าเขาหอนแสดงว่าเขากำลังกลัวหรือเปล่าคือมันแปลกที่แปลกกลิ่นไปหมดเลยไง
คิดถึงเจ้าของ อืม อ่า หรือว่าเขาหอนเพราะว่าเขาเห็นอะไร
ไม่ใช
อ๋อไม่ใช่เนาะ
่ ไม่ใช่ค่ะอันนี้ก็ยังไม่รับประทานอาหารเท่าไหร่นะคะแล้วก็ไม่ค่อยเล่นยังดูหวาดระแวงไม่เหมือนเขาเรียกอะไรไม่เหมือนโดยธรรมชาติของสุนัข
นี่ยังไม่ใช่หมาโตนะยังเป็นหมาเด็กอยู่
ใช่
นะครับ
ยังดูอายุไม่มากเลยนะคะเขาอยากตามหาเจ้าของที่แท้จริงค่ะคุณผู้ชมคุณที่เจอเนี่ยชื่อคุณอ้อคุณอ้อเขาบอกว่าไปเจอแถวแถวพระราม 3ไม่ใช่แค่เจ้า ตัวนี้ตัวเดียวที่เคยเจอนะคะ ก่อนหน้านี้ก็เคยเจอแมวด้วย แล้วก็เหมือนเป็นลักษณะแบบแมวเลี้ยงอะแมวเลี้ยง
อืม ครับ แมวเลี้ยง
ไม่ใช่แมวแบบตามท้องถนนทั่วไป
มีปลอกคอ
เขาก็เก็บมาไว้
ใช่ไหมดูสะอาดสะอ้านอะไรอย่างเงี้ยนะ
แล้วเขาก็ประกาศปรากฏว่าเจอเจ้าของ
ครับ
คือคุณอ้อเนี่ยเขาเป็นคนรักสัตว์นะคะก็ได้ติดตามดูกันมา
ครับ
ก็ครั้งนี้เจออีกแล้ว
อ่ะ
แล้วก็ไม่กล้าปล่อยไว้ริมถนนด้วย ตอนนี้หาเจ้าของที่แท้จริงก่อนนะคะ ถ้าไม่เจอเจ้าของที่แท้จริงยังไงเนี่ย โอ้โหเป็นดิฉันไปดูใน Facebook คนอยากจะขอรับเลี้ยงกันเต็มเลย
เอ้าโหก็มันน่ารักอย่างงี้นะพันธุ์ดีด้วยอย่างเงี้ย
พันธุ์ดีด้วย
ไปซื้อก็แพง
ใช่ค่ะ
ตัวนี้เป็นหมื่นนะ
คนที่เพาะฟาร์มพันธุ์นี้นี่ใช่ราคาแพงนะ ถ้าเลี้ยงดีๆ
นะครับ
ตัวอ้วนๆหน่อยนี่โอ้โห น่ารักเลยนะ
ก็โพสต์กันใน Facebook แล้วก็ในเครือข่ายระวังภัยด้วยก็เอามาช่วยกันโพสต์หาเจ้าของนะครับสำหรับใครที่คิดว่าเป็นเจ้าของก็ลองดูว่ามีหลักฐานอะไรบ้างรูปพรรณต่างๆรูปถ่าย
ใช่ค่ะ ต้องเคยถ่ายรูปลงด้วยกันบ้างล่ะ
เอามาแสดงให้ คุณอ้อดูนะครับว่า
ใช่ค่ะเพราะว่าเขาอยากเจอเจ้าของตัวจริงนะ
ใช่
เขากลัวบางคนเนี่ยเอาไปเดี๋ยวไปขายต่อไปอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะไม่โอเคเนาะ
นะ
ไปดูต่ออีกเรื่องนึงเลยไหมคะ
ครับ
มีมา
เรามีเรื่องอะไรกัน
ฝากผ่านไว้ทาง Facebook เหมือนกันเมื่อวานที่เราเล่าเรื่องขับรถมอเตอร์ไซค์ย้อนสอน
ครับ
บนทางเท้าใช่ไหมคะ จับปรับจริงเริ่มไปแล้วเมื่อวาน
ดีเดย์เมื่อวานนี้เอ๊ะวันนี้ยังจับอยู่หรือเปล่า
706 คันไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ไม่รู้วันนี้ไปจับได้กี่คันไม่มีตัวเลขออกมานะคะ
เนาะ ครับ
แต่ว่าทันทีที่มีการนำเสนอข่าวออกไปว่าเขาจับปรับจริงเนี่ย เหตุการณ์แบบนี้ไม่ได้ลดน้อยลงไปนะคะ ตรงกันข้ามมีคนถ่ายคลิปมาให้ดูเป็นหลักฐานด้วย เดี๋ยวไปชมพร้อมกันค่ะ
นั่น
จุดตรงนี้คือบริเวณสุขุมวิท 71/1 อ้าวไปแล้วคันหนึ่ง
71/1
2 คันเอา3 คัน
เอ๊ะมันเป็นซอยเข้าไปหรือเปล่า
เอาแต่มันก็ไม่ใช่ที่ขับมาไหมคะ คือเส้นสุขุมวิทไม่ใช่ถนนที่วิ่งสวนกันนะคะ
นี่ตรงนั้นน่ะมันเหมือนเป็นซอยเข้าไป
มันเป็นซอยเข้าไปถูกต้อง แต่ว่าถ้าคุณจะเข้าซอยเนี่ย ต้องไปกลับรถแล้วก็มาเลี้ยวซ้าย
อ๋อ
ไม่ใช่ว่าวิ่งย้อนมาแบบนี้ใช
ต้องวิ่งจากด้านนู้นมาใช่ไหม
่ ถูกต้อง นี่มันเป็นเส้นที่วิ่งรถทางเดียวนะคะ น่าจะดูทันแน่นอนว่าเป็นรถ พี่วินเพราะเห็นเสื้อส้ม
พี่วิน
แต่ดูไม่ทันแน่นอนว่าป้ายทะเบียนอะไร
นะ
นี่คือยืนแอบถ่ายจากหน้าซอยมาให้เลย
ก็โหหลายคันนะเนี่ย
จับปรับจริง
คือ อาจจะเป็นวินมอเตอร์ไซค์ในซอยเนี้ยแล้วก็ออกไปส่งผู้โดยสาร
ค่ะ รถไฟฟ้าหรือเปล่าสถานีรถไฟฟ้าไหม
นั่นแหละแล้วเสร็จแล้วก็ขับกลับมาวินนะก็โหถ้าจะต้องไปยูเทิร์นอ้อมไปอีกเส้นหนึ่งย้อนกลับมามันไกล
ขากลับ แต่มันไม่ถูกต้อง มันไกล ทีนี้จะแก้ปัญหายังไงดีคะถ้าจะแก้ปัญหานี่นำเสนอกัน แบบเห็นใจคนขับวินด้วยนะคือถ้าไปอ้อมเนี่ยค่าน้ำมันก็เพิ่มละ
คืออย่างนี้วินมอเตอร์ไซค์เนี่ยเขาจะมีข้างหลังเขียนไว้ว่าซอยไหนอะไรยังไงแล้วไปรับนอกวินไม่ได้ไง
ไปเพิ่มต้นทุนได้ไหม
ก็คือเวลาเขาไปส่งแล้วเนี่ย ขากลับเขาจะแบบรับคนจากทางนู้นก็กลับออกมาไม่ได้เพราะว่ามันก็จะมีวินอีกวินหนึ่งที่เขาดูแลอยู่ตรงนั้น
เขาจะไม่ทับที่กัน ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเขาจะรับคนตรงจุดที่คนลงแล้วก็อ้อมมาอีกทีเนี่ยเขาก็จะได้เงินแต่มันไม่มีคนใช่ไหม่
อืม ใช่ ใช
ก็เลยมาย้อนสอนเอาเป็นห่วงความปลอดภัยนะคะเพราะว่าถ้าบางทีมีรถเลนซ้ายอย่างครั้งก่อนที่เรานำมาเสนอเนี่ยมอเตอร์ไซค์ขับมาเลนซ้ายเลย
อืมครับ
ปังชนเข้าไปกับมอเตอร์ไซค์อีกคันหนึ่ง
ก็ผู้ใช้ถนนผู้ที่เดินเท้าด้วยก็เนี่ยดูท่าเหมือนเขาก็กลัวๆนะก็ต้องระวังเหมือน่กันเพราะว่ารถที่วิ่งเข้ามาเนี่ยก็แหมคนเดินอยู่บนฟุตบาทอะไม่รู้อยู่ๆวิ่งผ่านเข้ามา
ใช นี่แหละนะคะถือว่าตรงจุดใต้สถานีรถไฟฟ้าหรือว่าบริเวณแนวรถไฟฟ้าเนี่ยมักจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นบ่อยๆเลย
นะครับ อืม
วันก่อนที่ไปตรวจกันก็แถวสะพานควายใช่ไหมคะ
ครับ
อันนี้อยู่ย่านใจกลางเมืองเลยนะคะสุขุมวิท 77/1 นะคะ
อืม เนาะ ก็มีต่อกันไปเลยก็มีเรื่องที่มีขอบคุณเจ้าหน้าที่มานะครับมีเป็น
จัดระเบียบเหมือนกัน
ภาพมานะครับขอบคุณเจ้าหน้าที่ที่เป็นเจ้าหน้าที่ขนส่งว่าโอ้โหดีจังเลยว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยมาช่วยจัดระเบียบการจราจรไม่ใช่จัดระเบียบแท็กซี่
ค่ะ
นะจัดระเบียบรถแท็กซี่กันใหม่นะครับก็บอกว่า เดี๋ยวจะมีภาพมาให้ดูนะครับเป็นภาพว่าก็ขอขอบคุณเจ้าหน้าที่ขนส่งทางบกแล้วก็เจ้าหน้าที่ตำรวจสน.พญาไทนะครับที่ช่วยกันรณรงค์ในการแก้ไขปัญหาการจราจรถนนเพชรบุรีตัดใหม่ขาออกนะครับ ก็ทีนี้ก็ช่วยดำเนินการเรื่องของการจัดระเบียบแท็กซี่สามล้อด้วยแล้วก็แก้ไขปัญหาการจราจรได้เยอะเลยนะครับนี่ก็มีการขอบคุณกันมานะครับนี่
อันนี้ก็เหมือนเป็นชาวต่างชาติไหมคะ
ครับเป็นชาวต่างชาตินะ
ไปร่วมถ่ายรูปกัน
ต่างชาติไหมเนี่ย
น่าจะต่างชาติอยู่นะดูจาก
นะครับข้างหลังก็จะมีเจ้าหน้าที่ของกทม
ข้างหลังนี้ชาติไทยนะคะ
นะ เห็นไหมเรามี เจ้าหน้าที่อยู่เยอะ
ค่ะ
ครับ
สายจากทางบ้านถ้ามีก็สามารถส่งเข้ามาได้เลยนะคะคุณผู้ชมยังสามารถโทรศัพท์เข้ามาเพื่อที่จะร้องเรียนเรื่องของภัยที่เกิดขึ้นหรือว่าอยากจะแชร์ประสบการณ์กับสิ่งที่พบเจออย่างวันก่อนนี้ที่เราเล่าเรื่องกันแล้วมีคุณผู้ชมโทรเข้ามาเลยบอกโอ้ยเนี่ยหน้าร้านวิ่งย้อนสอนกันทั้งวันเลยเดี๋ยวจะส่งภาพเข้ามาด้วย
ครับ ใช่ อืม
ถ้ามีภาพเดี๋ยวทีมงานก็จะนำมาเสนอกันนะคะ
ครับ
รวมไปถึงอย่างคลิปสุขุมวิท 77/1 นี้ด้วยเชื่อว่าน่าจะยังมีอีกหลายที่จริงๆถ้าอยากได้ภาพชัดๆเนี่ยหน้าตึก
นะเนชั่นไม่มีฟุตปาทไม่มีทางเดินมันเป็นแค่เส้นถนนกันไว้เฉยว่าอันนี้มันเป็นไหล่ถนน
อ้าวแต่มันก็เป็น ย้อนสอนเหมือนกัน โอ้แต่มันกลับรถไกลจริงๆนะ
โอ้โห
ถ้าจะกลับรถนี่โอ้โหคุณผู้ชมคะยาวนู่นไปหน้าเซ็นทรัลเลยก็ค่อนข้างจะไม่สะดวกเหมือนกันแต่ก็ต้องมาหาทาง
ใช่ใช่ใช่ อืม
แก้ไขปัญหาร่วมกันเพื่อให้การขับย้อนสอนเนี่ยมันปลอดภัยแต่จริงๆมันก็ไม่ถูกกฎใช่ไหมคะ
ใช่
นะ
นะแล้วเราพาไปดู รายงานพิเศษกันสักเรื่องหนึ่งนะครับวันนี้จะพาไปดูเรื่องของ
ค่ะ
การเรียนการสอนของครูที่โรงเรียนโสตศึกษาทุ่งมหาเมฆนะครับซึ่งเป็นโรงเรียนนำร่องในการใช้หลักสูตรพิเศษในการฝึกอาชีพให้กับเด็กออทิสติก
ค่ะ
นะครับว่าให้สามารถที่จะออกไปสู่สังคมภายนอกได้นะครับภายใต้โครงการความร่วมมือระหว่างประเทศออสเตรเลียกับประเทศไทยนะครับไปติดตามเรื่องนี้กันครับกับคุณขวัญเรียมแก้วสุพรรณครับ
เชิญค่ะ
แล้วตอนนี้อยากออกไปทำงานหรือยัง
อยากออกไปทำงานต้องเรียนให้จบก่อนครับ
นัดวัย 22 ปี 1 ใน 5 นักเรียนโครงการนำร่องฝึกอาชีพและฝึกทักษะชีวิต เริ่มต้นฝึกทักษะอาชีพตั้งแต่ปี 2556 จนถึงวันนี้เวลาผ่านไป 2 ปี จากวันแรกที่นัดเข้ามาเรียนไม่ค่อยเชื่อฟังครู ครูเคยให้ล้างจาน นัดกลับตอบไปว่าทำไมต้องล้างที่บ้านไม่ได้ล้าง แต่เมื่อเวลาผ่านไประยะหนึ่งนัดสามารถทำได้ทุกอย่างตามที่ครูสอน เป็นเด็กน่ารักมารยาทดีและคุยสนุก
ดูหนังเล่นเกมอะครับ แล้วก็ดูแลคุณยายไปบ้างอะครับ แล้วก็ต้องหางานทำ
อยากทำอะไรทำที่คลินิกทำงานอะไร
ที่คลินิก ทำอาหารครับ
โอ้ชอบทำอะไรคะ
ข้าวไข่เจียวครับ
ทำกินเองไหมที่บ้าน
ทำกินเองที่คลินิกเลยอะครับ
โครงการนำร่องเด็กออทิสติกมีเป้าหมายเพื่อการฝึกอาชีพให้สามารถออกไปทำงานในสังคมภายนอกได้ แต่ที่สำคัญสามารถทำงานร่วมกับคนอื่นได้ด้วย เพราะที่ผ่านมาไม่มีองค์กรใดรับคนที่เป็นออทิสติกเข้าทำงาน ทั้งที่ความจริงกลุ่มคนเหล่านี้หากได้รับการฝึกฝนและเรียนรู้ จะสามารถทำงานได้อย่างดี เช่น การแพ็คสินค้าหรือการทำอาหาร ออทิสติกหลายคนบอกว่าไม่สามารถทำงานได้หรือแม้แต่กระทั่งช่วยเหลือตนเองได้ วันนี้ภาพเหล่านี้อาจจะหายไป เพราะว่าทางโรงเรียนโสตศึกษามหาเมฆได้ร่วมกับประเทศออสเตรเลียในการจัดทำหลักสูตรฝึกอาชีพ และการฝึกทักษะการใช้ชีวิตค่ะ
แล้วเราก็เข้าไปฝึกงานในโรงเรียน เขาก็จะให้เราเรียนรู้กระบวนการทำงานทุกอย่างในโรงเรียนของเขาอะค่ะ คือการสอนแล้วก็การปรับพฤติกรรม เพราะว่าเด็กพิเศษเนี่ยเราจะเรียนรู้ไม่มีวันหมดสิ้นนะคะก็คือเราจะต้องหาเทคนิควิธีการเรื่อยๆ บางทีพฤติกรรมเด็กบางพฤติกรรมเราไม่เข้าใจ แต่ว่าทางนู้นเขาก็แนะนำเราว่าเป็นอย่างนี้ไหมของเขาใช้วิธีนี้เราก็คือจะแชร์ประสบการณ์กันตรงนี้ก็จะมีประโยชน์มากอะค่ะอย่างเช่นพฤติกรรมอย่างเด็กไม่ยอมมาถึงโรงเรียนแล้วแต่ไม่ยอมเข้าห้องเรียนอย่างเงี้ยค่ะเราก็ คือถ้าอยู่ที่เราเราก็คือเข้าไปพูดคุยแต่เขาบอกว่าให้ลองโทรศัพท์ไปคุยกับผู้ปกครองดูที่นู่นเขาจะใช้วิธีการคือถ้าเด็กมาถึงโรงเรียนไม่เข้าห้องเรียนเนี่ยก็ให้โทรไปหาผู้ปกครองว่าวันนี้ทางบ้านมีปัญหาอะไรหรือเปล่าบางทีเราก็จะค้นพบว่าเขามีปัญหามาจากที่บ้านแต่เด็กออทิสติกเนี่ยเขาไม่สามารถสื่อสารได้ในบางรายเขาก็ไม่สามารถเล่าให้ครูฟังได้ค่ะ
การฝึกอาชีพเด็กออทิสติกเพื่อให้ได้ประสิทธิผลมากที่สุด กระทรวงศึกษาธิการโดยสำนักงานบริหารงานการศึกษาพิเศษ ได้ร่วมมือกับประเทศออสเตรเลียในการฝึกอบรมบุคลากร ภายใต้โครงการ BIS ซึ่งจะอบรมครูโดยส่งครูไทยไปอบรมที่ประเทศออสเตรเลีย เมื่อกลับมาถึงประเทศไทย ครูทั้งสองประเทศจะต้องสอนผ่านโปรแกรม Skype อีเมลหรือ Facebook BIS เป็นโครงการร่วมมือตั้งแต่ปี 2556 ล่าสุดทางเอกอัครราชทูตออสเตรเลียประจำประเทศไทยและแอนนิส เอลลิส คณะกรรมการบริหารสถาบันออสเตรเลียไทยได้เข้าเยี่ยมโรงเรียนแห่งนี้
เป้าหมายเราคือฝึกอาชีพแต่พอฝึกอาชีพแล้วเนี่ยเรายังไม่มีสถานประกอบการรองรับเพราะว่าเด็กออทิสติกอย่างที่เคยดูข่าวใช่ไหมคะที่เด็กออทิสติกนั่งรถไฟฟ้าแล้วไม่ยอมขยับที่ให้แล้วโดนไปแชร์ในสื่อสังคมออนไลน์อย่างเงี้ยค่ะคือเขายังไม่ค่อยเข้าใจเด็กออทิสติกอะค่ะอยากให้สังคม เข้าใจแล้วก็ยอมรับเด็กมากขึ้นนะคะเพราะเขาก็คือส่วนหนึ่งของสังคมค่ะ
แม้ว่าเด็กออทิสติกจะมีความบกพร่องในการสื่อสารกับคนรอบข้างและสังคม แต่หากได้รับการฝึกฝนถูกวิธี ตลอดจนองค์กรต่างๆให้โอกาสรับเข้าทำงาน พวกเขาก็พร้อมที่จะเป็นอีกหนึ่งคนในสังคม ศักดิ์ชาญชัยอัธพงษ์ถ่ายภาพ ขวัญเรียมแก้วสุวรรณเนชั่นทีวี รายงาน
นี่ถ้าดูปกติแล้วก็ดูไม่ออกนะ
อา ใช่ไหม
ว่าน้องเป็นออทิสติกนะคะ
โตแล้วน่ะนี่เริ่มโตแล้วเราก็เริ่มที่จะรู้เรื่องมากขึ้นแล้วเข้าใจมากขึ้น
เข้าใจมากขึ้นใช่ค่ะคือเด็กออทิสติกเนี่ยถ้าเขามีความสนใจไปในด้านใดใช้คำว่าอัจฉริยะเลยก็ได้นะ
นะครับ อืม ใช่
ในด้านนั้นๆไปเลยนะคะ
แต่ก็ต้องมีการดูแลกันที่ดีนะอย่างเช่นมีโรงเรียนเฉพาะทางอย่างงี้
ใช่ค่ะ ต้องขอบคุณทางโรงเรียนด้วยนะคะเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะพาคุณผู้ชมกลับมาติดตามเรื่องที่เป็นกระแสในโลกออนไลน์อยู่ในขณะนี้ที่มีคุณพ่อชาวต่างชาติเหมือนจะพูดคุยกันแล้วก็มีลงไม้ลงมือกับลูกชายด้วยเป็นข่าวอยู่เหมือนกันเดี๋ยวกลับมาติดตามกันช่วงหน้าค่ะ
นะครับ อืม ครับ